สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมาหาสาเหตุของ Honda Scoopy i คันนี้ครับ เวลาสตาร์ทเครื่องแล้วมีเสียงดัง อีดอาดอีดอาดอีดอาดอยู่ด้านในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดดูนะครับว่ามันเป็นอะไรครับ ก่อนอื่นต้องลองสตาร์ทกันดูว่ามันมีลักษณะเสียงแบบไหนนะครับ จะมีเสียงดังอีดอาดอีดอาดด้านในเลยครับ ไม่รู้ลูกปืนแตกหรือว่าไอ้ มูเล่ไอ้ขับสายพานไม่ดี เดี๋ยวเรามาลองถอดกันดูนะครับ สงสัยมูเล่ ตัวนี้ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันก่อนนะครับว่ามัน อะไรแตกด้านใน เห็นทุกที่ ครับผม ก็ถอดออกมาก็ ตัวนี้ไม่ดีนะครับผม ชุดลูกรอกขับสายพานหลัง มันเบี้ยวแล้วนะครับผม มันหลวมด้านในนะครับผม ก็อาการแบบนี้ซ่อมไม่ได้ครับ มีแต่เปลี่ยนยกชุดนะครับผม ก็ลองซื้อหามาเปลี่ยนนะครับ ไม่แพงนะครับ ประมาณ 200-300 นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม